อย่างมันดู clean แม่งเหมือนแบบอยู่ออฟฟิศแบบสถาปนิกออกแบบ
คือน้องเขาสามารถ create ได้ว่า สมมุติว่าพี่อ่านว่าโชคดีกับอีกด้านหนึ่งก็ยังอ่านว่าโชคดีอยู่หรือว่าหรือว่าอันเนี้ยเป็นโชคดีใช่ไหมกับอีกด้านหนึ่งเป็นอ่านเป็นคำอื่นก็ได้
เออ อ๋อเหรอ เออ อ๋อเออโอ้โหอย่างงี้อย่างงี้แม่งดีไซน์แม่งยากนะเป็นไงบ้างตอนนี้ย้ายจากอารีมาอยู่นี่แล้วเหรอ
มันคิดลึกอะ ใช่ครับ อ๋อ
อ๋อนี่มันมุมโซดาว่ะ
ไม่ใช่พี่
เมื่อเมื่อก่อนผมก็จะคิดไงว่าเฮ้ยเราทำงานบางทีเราเป็นพิธีกรเราไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเวลาสักศึกอะไรมันออกมาแล้วเหมือนแบบทำงานลำบากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อเออ
คิดอยู่พักหนึ่งจนแบบช่างแม่งละ
เออ
อยากสักว่ะ
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะกับคนที่ชอบอะไรหลายๆอย่างอะเอามาใส่ในงาน
อืม อืมอืม
geometric เนี่ยกับการดีไซน์ที่ดีเนี่ยเฮ้ยแม่ง
อืม
work นะสวัสดีครับชาว Brother สักอยากรู้คลิปนี้กลับมากันที่นี่ Lonewolf Studio นะสามปีแล้วตอนนี้ตกแต่งใหม่หมด มีช่างทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด คน อย่างที่เคยบอกไปนะ ใครที่อยากสักสไตล์ Geometric ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยช่างต้นถือว่าเป็นคนแรก ๆ เลยที่เป็นช่างที่ดังแล้วสักสไตล์นี้มีลายเส้นที่ชัดเจนแนว Geometric เก้า ปีที่แล้วนะตอนนี้เนี่ยสไตล์เขาอะแตกต่างกันไปเล็กน้อย แต่พัฒนาขึ้นแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ต้น Lone Wolf เนี่ยสักสไตล์ไหนรวมถึงที่นี่เลย Lonewolf Studio จำมาได้ไหมตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้องรับแขก ตอนนี้ก็ยังเป็นห้องรับแขกอยู่เช่นเดียวกันนะ นี่นี่ต้นมันรออยู่เลยเว้ย สวัสดีครับต้น
ดีครับพี่เชิญครับเดี๋ยวดัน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 
โอ้ย เฮียต้องดึงไม่ใช่ผลักสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
มีกลิ่นหอมอโรมาทุกอย่างคือมันแบบแตกต่างจากร้านสักทั่วๆไปอ่ะ อันเนี้ยผมอยากให้นี่คือใจส่วนตัวนะ ผมอยากให้มาตรฐานเนี่ยร้านสักไทยแม่งเป็นอย่างเงี้ยมันจะ complete เพราะคนไทยเนี่ยฝีมือดีนะ แต่บางทีแล้วเนี่ยอ่ะเข้าใจได้ด้วยทุนทรัพย์อะไรต่างๆ มันก็ต้องใช้เวลากันหน่อย แต่ถ้าเกิดมีตังค์อ่ะอยากให้ทำอย่างเงี้ย เนี่ยมันดูดีอ่ะมันดูดีมันยกมาตรฐานอ่ะ
อันนี้ รอบนี้ก็เจ็บหนักเหมือนพี่
นะครับ อ๋อได้ข่าวเสียเป็นล้านตกแต่ง
ครับ
โอเคเอามาถึงตรงนี้ section นี้เนี่ยให้ผมเดานะ
อ่า
อันนี้คืองานแฟลชของช่าง
ใช่ครับ
ว่าสักไปแล้วก็จะเขียนว่าโซอย่างนี้ เออแม่งเท่ดีว่ะ
ตรงเนี้ยมันว่างอยู่
ครับ
แล้วก็ทุกสองอาทิตย์อ่ะเราจะออกแฟลตใหม่เอ่อที่เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันอ่าทุกๆสองอาทิตย์ไอ้ตรงเนี้ยมันยังว่างอยู่ก็เลยเอาใส่กรอบ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็เอามาติดเอาไว้ให้อันนี้ก็ขายไปได้เยอะนะจากการที่เอามาติดไว้ตรงเนี้ยอันนี้ผมทำไว้ก็คือว่าสมมุติว่าบอร์ดนี้ใช่ไหมมันจะมี
อืม โอเค อ่า
คิว อาร์ code
คิว อาร์ code
สแกนเข้าไปดูได้เลยว่าช่างอะไรสไตล์ของเขาเวลาสักออกมาเสร็จแล้วอ่ะมันจะเป็นงานแบบไหน
โอ้โห โอ้เจ๋งว่ะ เออเออ
อ่า
ดูดิ สไตล์แต่ละคนนี่คือช่างทั้งหมด สิบเอ็ด คนเนี่ยที่อยู่บนนี้ใช่ไหมงานแฟลชของเขาเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสักวันนั้นก็ได้ลูกค้าบางคนขอแบบถ่ายรูปกลับไปดูที่บ้านได้ไหมผมไม่ห่วงนะ
อืม อืมอืมอืม
เออแบบเอาไปดูก่อนเลยแล้วก็ทักเข้ามาจองคิว
อ๋อให้ไปตัดสินใจที่บ้านก่อนโอ้สุดยอดเลยคุณอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในห้องนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อก่อนก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นไม่ไม่ได้ตกแต่งขนาดนี้
อ่าตัดสินใจก่อนได้ได้อืม มันจะดิบๆหน่อยในช่วงนี้
เออแต่เราก็เราก็มี section ให้ลูกค้าเนี่ยมานั่งรอนี่แล้วนี่คือมีงาน art มาวางด้วยเหรอ
คือ concept ที่ทำห้องรอลูกค้าครั้งนี้นอกจากขายของด้านหน้า
เออ อ่า
ข้างในเนี้ยอยากให้แบบรู้สึกว่าอ่าผ่อนคลายนั่งรอแฟนนานๆได้ไม่หงุดหงิดนะ
อืม โอ้โหมีจอทีวีมีทุกอย่างให้หมดเลย
<laughs> อะไรเงี้ย อ่าใช่อ่าทีเนี้ยพอรู้สึกว่าบางทีลูกค้ามาเยอะๆใช่ไหมครับมีคนมานั่งรอเยอะๆอะผมรู้สึกว่าอยากให้อ่านอกจากการดูทีวีหรือว่ามีของทานแล้วอยากให้แบบมีงานศิลปะแปะๆทำเป็นแกลเลอรี่เล็กๆอ่าทีเนี้ยตอนชุดเนี้ยมันจะเป็นงานสะสมของผมเออ
อืม อ่า นี่ทำเองหมดคุณเป็นคนวาดคุณเป็นคนทำเอง
ใช่ เอาเอามาอ่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนให้มาบ้างน้องให้มาบ้าง
อ๋อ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 โอเคของคุณก็คือคุณเป็นเจ้าของแต่อาจจะไม่ใช่งานของคุณเองที่คุณทำอ่าอ่าโอเค
เออ อะไรเงี้ยบางอันก็ซื้อมา ใช่ใช่ใช่อ่ามีของมีของผมอันนี้
ทีนี้เหรอโอ้โหทำนานไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> อันนี้ผมผมใช้นิ้วก็เอานิ้วป้ายป้ายแล้วก็ทาทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อให้มันจนให้มันแบบเป็นอย่างนี้ อืมอ่ะโหเฮ้ยนี่คือกินฟรีหมดเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่
นี่คุณใช้ของดีนี่ โอ้โหเฮ้ยขอเลยเพราะว่าคุณน่ะคุณกินเหมือนกับที่ผมกินที่บ้านเลย
ลองลองลองเลยพี่ อ่า
เข้าได้นะฮะเออ อยาก
<laughs>
เนี่ยมาสนใจในเรื่องของงานศิลปะแขนงที่ชื่อว่ารอยสักเพราะตอนนี้มาตรฐานมันแตกต่างนี้ระดับอินเตอร์เลยนะเดี๋ยวขอเสียงมารยาทนะเดินไปคุยไปกินกาแฟด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ฝั่งทำงานกันละโอเค
ได้ครับ
ครับ
โอเคนี่มา concept ใหม่
นี่ภาษาญี่ปุ่น
สตูดิโอ Lone Wolf
อ๋อด้านนี้ก็จะมี
แอะ
reception ก่อน
ใช่ reception แล้วก็อันเนี้ย represent เลยโลโก้อันเนี้ยโลโก้อ่าครบรอบแปดปีร้านเราเปิดมาแปดปีแล้ว
อ่าโลโก้ อ๋อ
สมัยก่อนจะเป็นอันนี้อันแรกเลย
อ่า
จะดูดิบ
สวยมากเลยว่ะนี่ค่าไฟน่าจะเปลืองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ๆอันนี้ อันนี้บอมเป็นคนออกแบบห้องนี้
อ๋อเหรออ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเป็นช่างด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันนะวันนี้ช่างอยู่กันทั้งหมดกี่คน
ห้า
ห้าคนโอเครวมคุณยัง
เออไม่รู้ ห้าหกคนอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าเยี่ยมมาที่ช่างคนนี้ก่อนคนคนแรกเลยไหนก็อยู่ตรงนี้แล้วชื่อชื่ออะไรครับผม
ช่างกุ๊กครับผม
อ่าเดี๋ยวกุ๊กอ่าฝากว่ากุ๊กบีที่เสียบให้เสียบไม้หน่อย
เดี๋ยว
อืม
ช่างกุ๊กนะโอเค
ครับผม
อ่าช่างกุ๊กนี่สักสไตล์อะไรครับ
อันนี้ก็ได้
อ่าส่วนใหญ่เป็นสไตล์แบบว่าพวกงานสเก็ตครับคล้ายๆแบบงานกึ่งกึ่งสเก็ตอะไรพวกนี้อ่าใช่
อ๋อเป็นงานกึ่งกึ่งสเก็ตโอเค
อืมแต่ว่าจะใช้ขีดเป็นหลักคล้ายๆแบบกึ่งกึ่ง engraving แล้วก็แบบกึ่งกึ่งงานสเก็ต
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแขนงของทาง
ใช่ครับ
Lonewolf Studio
ใช่ใช่จริงๆมัน relate กันทั้งร้านแหละพี่แต่ว่ามันจะแยกว่าอ่าเหมือนว่า
อืม
อย่างกุ๊กก็จะไม่ไม่ geo จ๋าแหละเออจะแยกออกไปแบบจริงๆมันเหมือน
อ่า
base อยู่บน blackwork เหมือนกันนะเออแต่ว่าเขาจะเป็น
โอเค โอเค
feel เขา
ถ้าเกิดว่าชอบงานช่างกุ๊กก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทุกอย่างไอจง ไอ จี ตามนี้เลยนะนะฮะในสไตล์ของกุ๊กเองโอเคครับผมทุกอย่างมันดู clean แม่งเหมือนแบบอยู่ออฟฟิศแบบสถาปนิกออกแบบอะไรเงี้ยความรู้สึกอะ
จริงๆไอเดียมาจาก iStudio
เอาไปไหนกันไหนไปไหน
ไอ iStudio
อ๋อสตูดิโอ ไม่ต้องบอกอะไร โอเคอ่ะ
เปิดได้สปอนเซอร์พี่
เอา เอามางั้นเดี๋ยวขอบคุณนะครับกุ๊กครับผมอ่ะตอนนี้เรามากันที่ช่างคนต่อไปด้านไหนดีเอ่ยอ่ะแบมสวัสดีครับผมอ๋อแบบนี้คือที่เมื่อกี้เป็น
ครับ
calligraph ที่เราเห็นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ที่พี่บอกว่าเออเขามีแบบเป็นสไตล์แบบอีกแบบหนึ่ง
อ๋ออ้าวนะ
อ่า
ถ้าเกิดงาน calligraph ของแบมอะวิธีการคิดของเราอะรวมถึงว่าเราทำกี่หลากหลายสไตล์ของ calligraph เนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่ที่ชอบจะเป็น ambigram ค่ะ
ambigram เหรอ
ก็เหมือนเอา calligraphy มารวมกับมาทำให้เป็นสไตล์ ambigram ด้วยก็คือ ambigram คือแบบสามารถอ่านได้สองด้านนะคะ
อืม
คือน้องเขาสามารถ create ได้ว่าสมมติว่าพี่อ่านว่าโชคดีกลับอีกด้านหนึ่งก็ยังอ่านว่าโชคดีอยู่หรือว่าหรือว่าอันเนี้ยเป็นโชคดีใช่ไหมกลับอีกด้านหนึ่งเป็นอ่านเป็นคำอื่นก็ได้
เออ อ๋อเหรอ เออ อ๋อเออโอ้ยอย่างงี้แม่งดีไซน์แม่งยากนะ
มันคิดลึกอะ ใช่ครับ
เอาแบบโชคดีแล้วกลับมาเป็นคำว่าซวยได้ไหม
<laughs> น่าจะได้นะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่เราเรียนกราฟิกมาเหรอวะเรียน
เรียนกราฟิกมา
เรียนกราฟิกมาอ่า ขอบคุณนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีอ่ะบูมสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับบูมเป็นไงบ้างตอนนี้ย้ายจากอารีมาอยู่นี่แล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโล
อ๋อนี่มันบูมโซดาว่ะ
ไม่ใช่พี่
สไตล์ของบูมเป็นไงครับไหนลองเล่าให้ฟังสิ
จะเป็นเอ่อเป็น brush stroke ครับพี่
เป็น brush stroke ที่ดูนี่แต่ละคนก็แตกต่างกันนะ
ใช่ครับ
เออแต่ก็ยังครอบคลุมด้วยสไตล์ มีความเป็นแบบ lone wolf อยู่เรียกงั้นแล้วกัน
อ่ามันมันจะไม่ได้แบบกระโดดแบบ
อืม
แบบจากกันแบบเป็นแบบเป็นญี่ปุ่นหรือเป็น tribal แบบโปลินีเชียนอะไรกันไปเลย
อ่า อ่าอ่าโอเค
ใกล้ใกล้เคียงกัน
เออ หลากหลายดีว่ะชอบชอบขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับน้องโอเค
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ สักแนวอะไรครับ ครับ
ขนาดลูกค้าพี่
อ๋อ ครับอ๋อ นะครับ <laughs> ชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อบอมครับ
บอมนะอ่ะบอมสักแนวอะไรเอ่ย
อ่าส่วนมากจะเน้นเป็นพวกแบบงานแบบ chrome texture หรือเป็น ทรี ดี อะไรพวกเนี้ยครับ
เป็น chrome texture แต่ว่าเป็นสามมิติเป็นเป็นท
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
รีดี นี่คือ turntable นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีมีรูปไอ้ไอ้ยิ้มนี่อยู่
อ่าหน้า smiley ไปบอมลงไปครับ
อ่าหน้า smiley บอมลงไปโห ด้วยไซส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังน่ารักดีนะ
เดี๋ยวเอียง
เออคือมันคืองานมันไม่ได้แบบว่าเล็กจนเกินไปแล้วมันก็คือมันยังโอเคอยู่อะในลักษณะที่ว่าสำหรับคนที่แบบอาจยังไม่ได้อยากสักเยอะมากชิ้นใหญ่มากอะ
ใช่ใช่ อย่าง ของบอมจะไม่ค่อยทำงานชิ้นใหญ่ มันขี้เกียจ
อืม <laughs> งานชิ้นนี้
เอาเล่นเอาเล่น
งานชิ้นนี้ก็จะเป็น black and grey
คื อ
เป็น black and grey แล้วก็มีสีแบบแซมไปนิดนึงครับ
ใช่แล้วก็
อืม
ชิ้นอะไรที่มันประมาณเนี้ยครับอย่างเคยคุยกับบอมบอกบอมบอกว่าเขา control ออกมาได้รายละเอียดของตัวเนื้องานได้ดีกว่าถ้าถ้าแบบลูกค้า
อืม
request ใหญ่ๆมากบางทีเอ่อพวกองค์ประกอบหรือว่ารายละเอียดต่างๆมันจะถูกขยายจนแบบเกินความจำเป็นครับ
เออ งานชิ้นนี้เนี่ยบอมน่าจะใช้เวลานานไหมกว่าจะสักเสร็จ
ประมาณสองชั่วโมงนะครับ
โอ้สองชั่วโมงก็เร็วนะนี่คือแค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมสี่คนวันนี้มาเดี๋ยววันหลังงี้เดี๋ยวกลับมาที่นี่ใหม่เอ๊ะเดี๋ยววันนี้เรานัดพ่อหนุ่มดีเจไว้
พ่อหนุ่มดีเจใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็คือเป็นลูกค้าที่เก็บงานกับเราเนี่ยแหละ
อ่า
เดี๋ยวเราไป รอเขาไปนั่งคุยกับเขาที่ด้านนู้น
ห้องห้องรอเลย
ห้องห้องห้องรับแขก
โอเค
เนาะโอเคเอ๊ะงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลยตอนนี้นี่เราพูดถึงช่างคนอื่นๆนะตอนนี้เรทราคาของแต่ละคนเนี่ยเราคิดเป็นชั่วโมงหรือว่าเราคิดเป็นชิ้นงาน
คิดเป็นชิ้นงานทุกคนยกเว้นผม
คิด อ๋อนี่คิดเป็นชั่วโมงอยู่อ่า
อ่า ผมคิดเป็นชั่วโมงในสไตล์เอกลักษณ์ของผม
โอเค
แต่ถ้าเป็นอย่างอ่าชิ้นเล็กๆหรือว่าเป็นเป็น
อ่า
wording เป็นอะไรอย่างนี้อ่าก็จะมีลูกค้ามาสักกับผมนะแต่อันเนี้ยผมก็จะคิดเป็นชิ้นเหมือนกันครับ
ครับ โอเค โอเคได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะคิดเป็นชิ้นงาน
ใช่
ก็ทุกคนก็คือเรทราคาก็น่าจะใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
งั้นผมยกตัวอย่างงานหนึ่งเลยได้ไหมสมมุติว่าคนสนใจเนี่ยจะสักรูป smiley เมื่อกี้แล้วก็มี turntable อยู่เนี่ย
อ่า อ่า
นะครับเออใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงงานชิ้นนั้นเนี่ย rate เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักกี่บาทครับ
ประมาณหกพันห้า
หกพันบาทโอเคโอเคได้
อ่าประมาณ เพราะว่าอ่ามันขึ้นอยู่กับด้วยตัวเนื้องานด้วยของของบอมคือเขามีขั้นตอนของเขาด้วย
โอเค ครับ อืม
เขาไปต้องไปทำในคอมก่อนเป็นทำขึ้น ทรี ดี ขึ้นมา
อ่างั้นลูกค้าก็จะได้เห็นก่อนเลยว่าขึ้นทรีดี
อ่า แล้วก็ แล้วก็ใช่ครับแล้วก็มันจะมีความเป็น
เป็นยังไง
realistic ด้วย
อ๋อ
ราคามันก็จะขยับนิดนึง
เฮ้ยโอเคพี่ว่ามันก็มันก็อย่างว่าแหละมันเมื่อไหร่ที่ร้านน่ะนี่สำคัญนะถ้าเกิดร้านคุณทุกอย่างอ่ะคุณมีมาตรฐานที่ดีอ่ะแล้วก็มีช่างสไตล์ที่ชัดเจนและฝีมือดีเนี่ยผมมั่นใจคนสมัยนี้เก็บงานศิลปะ
อืม
เขาไม่ได้มาถูกๆแบบว่ามาอะไรกับแบบแคร์กับเงินแบบหลักพันนะเอาเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะมันอยู่ติดตัวคุณไปตลอดชีวิตอ่ะมีงานสวยๆทั้งทีก็ต้องโชว์นี่นี่นี่
อ่า ใช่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  อืมมาจากคนนี้อะไรเงี้ย
นะ ใช่มาจากคนนี้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยในห้องนั้นต่อครับผมครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
feel แม่งเหมือนแบบ boutique hotel <laughs> เป็นมุมที่แบบสามารถที่จะมาต้อนรับแขกต้องใช้คุ้มหน่อยนะต้นอ่ะมาคุยกันนะครับต้นคือตอนที่พี่เปิดคลิปเนี้ยพี่บอกไปบอกว่าเราเนี่ยถือว่าเป็น
ได้เลยครับ
legend ของแนว geometric ในประเทศไทย
โอ้
ช่วงหลังเนี่ยมันฮอตมากช่างหลายคนเนี่ยก็ทำแนว geometric อย่างเช่นช่างไฮ
อ่าเราอยู่ด้วยกัน
ช่างไฮเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่กันเนี่ยแหละแล้วตอนนี้ก็ไปเปิดร้านของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าต้นเป็นคนแรกๆเลยต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเราเป็นคนแรกๆเลยที่ทำแนวนี้
ครับ
นะฮะ
ตำนานตำนานคนนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ
เออ
นะเดี๋ยววันนี้จะมานั่งคุยกันด้วยกับจ๊อบนะฮะว่าจ๊อบเองก็สักกับต้นมานานแล้วคือจ๊อบอะทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะคือจ๊อบเป็นดีเจ
ครับผมอ๋อเป็นรุ่นน้อง ครับพี่
แล้วก็เพื่อนจ๊อบที่ดีเจเนี่ยที่ฮิตเนี่ยเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่อ่ารุ่นพี่ผมที่ทำงานเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ของพี่ต้นอีกทีหนึ่ง
เออ เอาเป็นรุ่นต้นอ่า
คือเขา
อ่า
เรียนแผนกเดียวกัน
อ่
ใช่
ตอนเรียนพอช่าง
าอ๋อโอเค
เออ
อ่า
โอเค
ก็เลยแนะนำมา
ต้นถามหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้ทุกวันนี้ยังทำ geometric อยู่ไหม
ทำอยู่ครับแต่ว่ารูปแบบอะมันจะพัฒนาขึ้นไปอีก
มันพัฒนายังไง
แรกๆที่ทำอ่ะ geometric คือเอ่อพวก
ครับ
object อ่ะจะเป็น geometric อย่างที่พี่เคยเห็นงานที่แบบเป็นสมมุติว่า
อืม อ่าหน้าหมาป่าสมมติ
หน้าหมาป่าแต่ว่าเป็นเป็นเส้นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมไขว้ๆกันไปเรื่อยจนเป็นรูปเป็นรูปภาพภาพหนึ่งอ่ะ
ครับ
จะเป็นหน้าสิงโตหน้าหมาป่าหรือว่าข้างหนึ่งเป็นหน้าสิงโตอีกข้างหนึ่งเป็นหน้าสิงโตอันเดียวกันแต่ว่าเป็นเป็นเหลี่ยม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 
คือมีความเป็น geometric อย่างใช้คำว่านี้เลยคือแม่ง geometric อ่ะคือมันดูเป็นแบบเออยังไงก็ตามมันดู
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
balancing มันคือ geometric อ่ะโอเคอ่ะ
อ่า ใช่ก็คือก็คือการเอาเส้นเรขาคณิตมาสร้างเป็นรูปภาพภาพหนึ่งอะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเอ่อรูปแบบผมพัฒนาขึ้นไปแบบที่เคยทำแบบนั้นอ่ะมันอาจจะลดน้อยลงแต่ว่ายังคงมีความเป็นเส้นเรขาคณิตผสมกับไปในภาพอยู่แต่พยายามแบบใส่พวกเอ่อ
อืม อ่าอ่า
realistic อะเพิ่มขึ้นไปอีกลดลดเส้นลง
แล้วแบบที่ดีที่สุดคุณนะตอนนี้คนหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวจ็อบ
ทั้งแขนเลยครับเนี่ยตอนนี้
<laughs> คือลายแรกนี่คือเต็มหลังเลยนะ
เต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้
เออ
คือทั้งตัว
คือ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คืองานพี่ต้นหมดเลย
คือคือตอนแรกและข้างหลังนี้ก็ออกเป็นไม่ใช่ geometric ด้วยนะกี่ปีแล้วอะงานงานชิ้นเนี้ย
อืมอืมอืม สี่ห้าปีได้มั้งพี่ใช่ไหม
เกินนะห้าหกปีอะ
ห้าปีห้าหกปีประมาณนั้นนะฮะ
เริ่มหลักของการวางงาน geometric ก่อนยังไงก็ตามเนี่ยงานมันห้ามแน่นจนเกินไปถูกต้องไหมต้น
ใช่ครับมันมันแล้วแต่แต่ละคนหมายถึงว่าแล้วแต่ช่างแล้วแต่ศิลปินแต่ละคน
อ่า อืม
อย่างบางคนผมเห็นเขาทำแบบแน่นๆ
อืม
ก็มีครับเออแต่ส่วน
แน่นก็สวย
ใช่แต่ส่วนตัวผมว่าชอบชอบ clean clean โล่ง
ตอนแรกคิดจะทำ full sleeve ป่ะ
ตอนแรกโอ้โหตอนแรกไม่ได้คิดเลยพี่คือผมต้องเล่างี้ก่อนไอ้แขนข้างนี้ผมอะตอนแรกมันโล่งมันเริ่มจากลายนี้ไอ้ลายนี้ลายนี้ลายนี้นี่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 
เออ อ่ะ ไอตัวอักษรดนตรีตัวเนี้ย
ไอ้ไอ้กุญแจซอนกุญแจฟาตัวเนี้ยมาเริ่มจากตัวเนี้ย
เออ ครับ
เราก็รู้สึกว่าแบบเมื่อเมื่อก่อนผมก็จะคิดไงว่าเฮ้ยเราทำงานบางทีเราเป็นพิธีกรเราไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเวลาสักศึกอะไรมันออกมาแล้วเหมือนแบบทำงานลำบากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อเออ
คิดอยู่พักหนึ่งจนแบบช่างแม่งละ
เออ
อยากสักว่ะอยากสักออกมาแบบนอกแขนบ้างเว้ยคือถ้าใครใครรู้สึกว่าแบบมองภาพเราแค่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนสักไม่ได้มองเรื่องความสามารถเราก็ก็ช่างมันก็เลยไม่ได้แคร์ก็เลยเริ่มสักอันนี้เสร็จปุ๊บมาเป็นอันนี้
เออ อืม
เสร็จปุ๊บพอสักนี้เสร็จปุ๊บเอาแล้วเว้ยมันโล่งไปว่ะมันแบบ <laughs> มันเหมือนแบบขาดขาดกันเกินก็เลยอัดตามมาอันนี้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 แล้วก็จนมาลายล่าสุดเนี่ยก็คือตรงเนี้ยฮะที่อยากได้ตรงนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราคิดลายแค่แบบลายเล็กๆอ่ะแล้วเราค่อยๆแปะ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 ไปอ่ะเดี๋ยวแบบ
เออ อืม
มันจะดูแบบมันจะลำบากตอน
อืม
คิดลายต่อผมก็เลยบอกพี่ต้นว่าพี่ต้นเฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะพี่เฮ้ยผมชอบปลาวาฬตัวนี้นะปลาวาฬออก้าผมชอบแล้วแบบเออผมอยากได้สองตัวมัน
เออ
represent ผมกับภรรยา
ครับ
เออแล้วผมชอบพวกคลื่นพวกน้ำอะไรเงี้ยผมคนชอบทะเล
ครับ อืม
เฮ้ยผมชอบแบบต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยผมชอบไอ้ตาตัวนี้จังเลยแต่ผมไม่ได้อยากสักตานี่เฉยๆอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาก็จะแบบอะไรหว่าผมชอบไม้
อ่า อ่า
ๆอืม
กางเขนแต่ผมเบื่อไม้กางเขนแบบปกติทั่วๆไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอยากจะให้มัน ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่เนี่ยผมโยนให้พี่ต้นพี่ต้นครับผม ผมผมชอบพวกนี้มากเลย
เออ
แล้วผมอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะแม่ง relate กับอ่าผมกับภรรยาแล้วก็งานแต่งที่แบบเพิ่งจัดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมก็เหมือนแบบหา reference จากงานพี่ต้นที่เคยที่ผ่านๆมาว่าแบบเอาหลายๆงานมาบอกพี่ต้นว่าเฮ้ยพี่ต้นงานตรงอันเนี้ยผมผมชอบแบบตรงนี้ว่ะพี่เอ้ยงานนี้ผมชอบตรงนี้
ครับ อืม เออ
งานตรงนี้เอ้ยชอบอันนี้จังเลยแต่ไม่เอาอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้พี่ต้น
เออ
ผสมผสมไป
เหมือนแบบ ผสมผสมมาจนมันออกมาเป็นอันนี้ฮะ
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะกับคนที่ชอบอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
เอามาใส่ในงาน geometric เนี่ยกับการดีไซน์ที่ดีเนี่ยคือแม่ง
อืม
work นะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณแม่งจะเอาลูกกระตาคุณแม่งจะเอาไม้กางเขนคุณจะเอาปลาวาฬสองตัวคุณจะเอานู่นเอานี่มานั่นแม่งมี
เออ ใช่
wording ตรงนี้อีก
ใช่
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดไม่ใช่งานเนี้ยหรือดีไซน์มันไม่ดีเนี่ยแม่งจะแน่นเต็มแขนอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งเอามารวมตัวกันเลยนะ
อืม แล้วมันจะเละเทะไปหมดเลย
มันมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งครับ มันอาจจะไม่ถึงขนาดเละเทะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเหมือนคนที่อย่างเหมือนผมเนี้ยเนี่ยก็แบบทีละอันทีละอันทีละอัน
เออ ใช่ นะ เออแล้ว
อืม
เออ
ซึ่งแบบเออพอดูปุ๊บมันเออมันดูมันดูแบบว่าสบายตา
อืมแล้วพอเหมือนเราเราเล่าเรื่องเราพูดสิ่งที่เราต้องการไปเราเล่าเรื่องสิ่งที่อยากจะให้มันเชื่อมโยงเข้าไปแล้วเหมือนพี่
ใช่ใช่
ครับ
ต้มเขาก็จะไปไปตกผลึกอีกทีนึง
อ่า
แล้วพอออกแบบออกมาเหมือนเขามีเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นเติมแบบขยายแบบสิ่งที่เราต้องการให้มันแบบมีเรื่องราวขึ้นอีกอ่ะซึ่งผมชอบพี่ต้นตรงนี้มากเลย
เออ อ่ะ
ส่วนใหญ่งานผมอ่ะจะชอบใส่พระจันทร์การโคจรของพระจันทร์
อืม
Faces of the Moon นะครับ
เพราะ
เพราะว่าผมคือ Lone Wolf
อ๋ออ๋อมันต้องมีมันต้องมีความเป็นแบบว่าโอเค
ใช่ใช่ อ่า
represent ความเป็น
เออ
lone wolf หน่อย
อยากอยากให้มันแบบมีพระจันทร์อยู่ในงานของเราเท่าที่จะใส่ไปได้แต่ถ้าเกิดจะใส่ทุกงานมันก็จะดูแบบตั้งใจไปเอองานไหนที่แบบว่าใส่ได้ก็ใส่เลย
อ่า โอเค อืม ใส่ได้ก็ใส่ เอ้ยตอนนี้หลายๆคนอาจจะอยากเห็นนี่คือภรรยาใช่ไหม
ใช่ครับภรรยา
อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เส้นได้ครับ
เส้นได้นะอ่ะมามาเส้นได้มา มา
อ่ะหยับหยับหยับเดี๋ยวหรือว่าผมเสร็จแล้วไหมแบบผมลุกให้ให้ภรรยาผมมาเออคุณมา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 
อ่ะงั้นเส้นได้มาเส้นได้มานั่งก็ได้เออก็เส้นได้นะฮะภรรยาของของจ๊อบเราก็จะมาคุยถึงเรื่องงานนิสัยเป็นไงโอเคไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว งานงานพี่งานงาน
งานค่ะงานก่อนงานก่อนเดี๋ยวยาวค่ะเดี๋ยวยาว
เออเดี๋ยวยาวเนี่ยพี่ไม่ได้อะไรนะเห็นว่าเขายังสักแบบร้องไห้แบบไม่ได้มีความสุขกับความรักในครั้งนี้สักเท่าไหร่กัน
พี่ผมอยู่นี่
โอเคเอามากันถึงงานของเส้นได้เราสักมาก่อนที่รู้จักกับจ๊อบป่ะ
สักมาก่อนค่ะแต่ว่าไม่ได้สักกับพี่ต้นจะแบบอยู่ข้างในเหมือนกัน
โอเค อ่ะมาถึงแขนของน้องยังไงทำไมถึงชอบสไตล์นี้แต่ว่ามันดูแตกต่างจากงานของจ๊อบนะ
ใช่ค่ะแต่คือส่วนงานส่วนมากอะพี่คือที่หนูสักอะมีคนลอกกันบ้านนะคือหนูสักก่อน
อืม อ๋อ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 นี่สรุปก็คือกลายเป็นว่า
ใช่แล้วเขาอะ
บางตัวผมก็แบบเฮ้ยเห็นว่าสักแล้วสวย
ใช่อย่างอันเนี้ย
อ๋อ
หนูก็สักก่อน
แต่สักกับต้นป่ะ
สักกับพี่ต้น
ใช่
อ๋อสักกับ
ทั้งแขน
ทั้งแขนเนี่ยพี่ต้นหมดเลยฮะ
ต้น
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็คือ
เอ๊ะนี่มันเหมือนยังลอกแบบไม่ไม่ลอกหมดยังไง
หมดแล้วค่ะนานแล้วอันนี้
โอเคอันนี้กี่
ผิวแห้งน่าจะผิวแห้ง
อืมแต่อันนี้อันอันล่าสุดพี่ไม่ไม่กี่เดือนนี่นะ
อืมแต่ว่าดูเหมือนยังทาทาโลชั่นมั้งไหม
ทาค่ะ
<laughs> ขอโทษโอเคแต่ว่าเป็นคนผิวแห้งอ่าโอเคโอเคอ่ะ
ใช่ใช่
บางทีลูกค้าผู้หญิงบางคนก็จะไม่ค่อยแบบใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่เขาอยากได้แบบคือเขาเห็นงานผมแบบ
อืมอืม
feel อย่างนี้นะแต่ว่าเขาแบบพี่เอาแค่ตรงนี้ได้ไหม
อืม
ผมก็อ่าไม่สีนะถ้าสีแบบไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เออ
ครับครับ
ถ้าเป็นขาวดำพอได้อยู่ผมก็จะทำให้เขา
อืม จริงๆมันก็พอดูแล้วมันก็มันก็ดู match กันนะ
อ่า
เขาอาจจะไม่ไม่มีเส้นอะไรเยอะแต่ว่าสไตล์งานอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
แค่แค่แค่ใช่ แค่ว่าไม่ได้มีพวก element หรือว่าเส้นหรือว่าอะไรพวกนี้
อืมสวยครับเดี๋ยวกันนะถ้าอย่างนั้นอ่ะโยนมาหน่อยสิ <laughs> นี่อ้าวก็คือข้างในเนาะอย่างที่เรารู้กันก็คือมีสบู่แล้วก็มีมีตัวครีม ผมว่าผู้หญิงอ่ะน่าจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอาบน้ำอ่ะมันควรจะต้องอาบทุกวันอ่ะการทำความสะอาดบางทีพอไปสักปุ๊บเราก็ช่วงแรกๆเราก็ไม่ได้อาบเนาะเพราะบางทีแล้วช่างก็มักจะบอกว่าอย่าให้โดนสบู่ก็นี่ก็คือตัวสบู่เนี่ยแหละนะครับที่สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่วันแรกของการสักนะในสไตล์ของ Fineline เองเนี่ยมันยังโอเคนะไปเจอสไตล์พวกแบบ tradition old school new school เนี่ยพอมันตกสะเก็ดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบตกสะเก็ดแบบหนาๆเพราะว่ามันมีพวกคราบพวกคราบเขาเรียกว่าพวกคราบไอ้น้ำหลงน้ำเหลืองอะไรที่มันออกทุกวันเนี่ยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ชำระล้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะเวลามันลอกมันก็จะบางๆเป็นผิวบางๆออกมาเพราะว่าเราได้ชำระล้างไอ้พวกน้ำเหลืองทุกวันและที่สำคัญมันก็ทำให้ผิวเราสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วยต้านการอักเสบด้วยนะครับแล้วนะมาถึงไฮไลท์ตัวนี้น้องนี่ควรต้องใช้นะพี่ว่า
นะ อืม น้ำใช่เหงื่ออีกอืม
<laughs> โอเคเนี่ยก็วิธีการก็คือปั๊มออกมาเนี่ยมันก็เป็นระบบสูญญากาศพอปั๊มออกอ่ะเดี๋ยวมารบกวนหน่อย
โอเคนะ
พ่อหนุ่มอ่ะเอาตรงนี้แล้วก็ทายเขาหน่อยตรงนี้
เราจะอ่ะด้วยความที่ต้นอืม
เออ อ่าและและแล้วเราบอกพี่เลยนะบอกที่ว่าเนื้อครีมออกมาเป็นยังไงแต่ปั๊มอีกได้เรื่อยๆเลย
เออ
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อืม
แบบอืม
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เค็มนิดๆอ่าได้ได้ได้
อ่ะลองดูเอาเอาตัวนี้พี่ว่ามันยังดูมันยัง
ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่า
อ่า
ดูมันยังไม่นั่น
อาจจะเพราะว่าเป็นตรงข้อพับด้วยเหรอพี่ใช่ไหมมันเลยแบบ
ก็ก็อาจจะเกี่ยวนะ
เออผมว่าเกี่ยวนะ
เป็นไงทาปุ๊บมันรู้สึกมันซึมไหมมันซึมเข้าผิวแบบ
ชุ่มชื้นขึ้น
อืม
เออใช่ใช่มันมันมันไม่แบบเออเนี่ยมัน
คน
ลื่นเลย
ซึม
ใช่
เออ
มันไม่ได้แบบว่าคลื่นนี่ก็เลยอ่ะมอบให้นะครับ
<laughs> แป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับพี่
เป็นสามีภรรยากันก็ใช้กล่องเดียวกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัองมันแพง
บ
ขอบคุณค่ะ
โอเค thank you จ้ะอ่าโอเคอัน
<laughs> เอาไปเก็บก่อนนะเนี่ย
อ่าคุณเชิญนั่ง
นี้อันนี้ของต้นนะแต่ต้นมีแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเก็บไว้เผื่อ
ได้ครับได้ครับ
อ่
ขอบคุณครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มั่นใจว่าใครที่สนใจสไตล์นี้รวมถึงอาจจะไม่เคยสนใจมาก่อนแล้วพอมาฟังแล้วมีความรู้สึกเออเฮ้ยแม่งน่าโดนว่ะนะกับสไตล์แบบว่า
า
geometric ที่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปมีความมีความเรียวขึ้นด้วยนะครับผมการวางงานต่างๆอย่างที่เราคุยกับช่างต้นแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พี่
ขอบคุณครับ
มากขอบคุณมากนะฮะ thank you นะขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วงหลังนี้ยอด subscribe เราขึ้นนะขอบคุณมากเลยนะครับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดอย่าลืมนะพอดูคลิปนี้จบปุ๊บฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวสักไหนดีคลิปหน้าจะไปร้านไหนสไตล์ไหนก็รอติดตามได้เลยวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะ
ดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม